หลวงพ่อมี เล่าเรื่องวาระสุดท้ายหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อมี ลูกศิษย์หลวงพ่อจง เล่าเหตุการณ์แห่งวาระสุดท้าย ในคราวที่หลวงพ่อจงมรณภาพให้ฟังว่า หลวงพ่อจง ท่านเป็นพระที่มีสุขภาพดี ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนเลย นอกจากจะเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ที่ท่านมีสุขภาพดี เพราะว่าในตอนเช้ามืด ท่านจะตื่นขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ เสร็จแล้ว ก็คว้าไม้กวาด ปัดกวาดทั่วบริเวณวัด ได้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพของท่านจึงแข็งแรง มีความกระฉับกระเฉง เดินเหินคล่องแคล่วว่องไว แม้แต่พระหนุ่มๆ ก็ยังเดินเร็วสู้ท่านไม่ได้ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพประมาณหนึ่งเดือน ท่านเกิดหกล้มในห้องน้ำ จึงเป็นอัมพาตเดินไม่ได้ รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย เพราะแก่มากแล้ว มีแต่ทรงกับทรุดเท่านั้น เวลาพูดก็มีเสียงแหบๆ ฟังไม่ค่อยชัด พอมีพระไปเยี่ยมท่าน ก็ให้สวดมนต์ให้ท่านฟัง ท่านจะนอนยิ้มฟังพระสวด เป็นการระงับทุกขเวทนาทั้งหลาย โดยไม่ร้องหรือบ่นอะไรให้ใครได้ยินเลย แม้แต่เพียงคำเดียว นอกจากท่านจะส่ายหน้าไปมาแล้วพูดว่า คราวนี้เขาเอาเราอยู่แน่แล้ว เพียงแค่นี้เท่านั้น ในขณะที่ท่านป่วย ท่านก็ยังรับแขกจนดึกจนดื่น ไม่ว่าจะขอร้องให้ท่านพักผ่อนด้วยความเป็นห่วง แต่ท่านก็ไม่ยอมพัก กลับพูดว่า เขาอยู่ได้ เราก็อยู่ได้ ดูกำลังใจของท่านสิ ดีแค่ไหน วันที่ท่านจะเสีย ก็นั่งรับแขกอยู่ดีๆตามปกติ วันนั้นฉันสังเกตเห็นอาการของท่าน รู้สึกทุเลาขึ้นมาก ต้อนรับแขกด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เหมือนกับทุกๆวัน ฉันเห็นแล้วเกิดสังหรณ์ใจ มันผิดปกติ เพราะว่าคนเราก็เหมือนกับตะเกียง หรือดวงเทียนที่กำลังจะดับ มันจะสว่างวูบขึ้นอีกครั้งก่อนจะดับ ฉันจึงไม่กลับวัด เฝ้าดูท่านถึงเย็น ก็ได้เรื่องจริงๆ หลวงพ่อจงท่านบอกขอตัวกับแขกว่า ท่านจะนอน ฉันเห็นแล้ว ท่านคงไม่ไหวจริงๆ เพราะตามธรรมดา ท่านไม่เคยออกปากขอตัวกับแขกเลยแม้แต่เพียงครั้งเดียว พอฉันเห็นท่านนอนเข้าสมาธิเท่านั้น ก็แน่ใจทันที รีบหาธูปเทียนจุดบูชาพระรัตนตรัย ท่านก็นอนหลับตา เข้าฌาน เฉยอยู่อย่างนั้น ฉันก็บอกให้ทุกๆคนรู้ และเงียบๆเข้าไว้ เพราะท่านยังไม่ได้ละสังขารอยู่ในฌาน คืนนั้น ทั้งพระและฆราวาส ผัดกันนั่งเฝ้าหลวงพ่อจงจนดึก ก็มีพระที่วัดสองสามองค์เท่าที่จำได้ ก็มีหลวงพ่อครุฑองค์นี้ ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอก ต่อจากหลวงพ่อไว แล้วก็มีพระเพ็ง พระมหาแสวงวัดศรีคต เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นวัดสันติการาม อยู่เยื้องๆวัดน้ำเต้านั่นแหละ และก็ฉันรวมสี่องค์ แต่ฆราวาสมีมาก พอชาวบ้านรู้ข่าวเข้าเท่านั้น แห่กันมาเฝ้าดูอาการของหลวงพ่อจง ด้วยความเป็นห่วงเต็มกุฏิไปหมด เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆของวันที่เท่าไหร่ฉันจำไม่ได้ แต่จำได้ว่า เป็นคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ตรงกับวันมาฆบูชาพอดี ผู้เขียนเทียบปฏิทินร้อยปีดูแล้ว ตรงกับวันอังคารที่สิบหกกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยแปด ตรงตามบันทึกวันมรณภาพของทางวัด ซึ่งแสดงถึงความทรงจำของหลวงพ่อยังมีดีเลิศจริง หลวงพ่อจง ก็หมดลม ละสังขารด้วยความสงบ โดยไม่มีอาการทุรนทุรายใดๆทั้งสิ้นแม้แต่เล็กน้อย พอท่านมรณภาพในฌาน ฉันกับพระมหาแสวงนั่งสมาธิดูตามท่าน เห็นแต่ลูกไฟดวงใหญ่ มีแสงสีเหลืองนวลสว่างไสว ลอยออกจากศีรษะของหลวงพ่อจง หายขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ดูตามท่านไม่ทันจริงๆสักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงเอะอะไปทั่วกุฏิ พอพระและฆราวาสทุกคนที่นั่งอยู่ที่นั่น ต่างก็เห็นดวงไฟลอยออกจากร่างหลวงพ่อจงด้วยตาเปล่าเหมือนกันทั้งหมด แม้แต่ชาวบ้านทุกๆคนที่นั่งอยู่นอกกุฏิ ยังเห็นลูกไฟดวงใหญ่ พุ่งออกมาจากกุฏิหายขึ้นไปบนท้องฟ้า เป็นที่น่าอัศจรรย์จริงๆเหมือนกับว่าท่านจะแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย เป็นการอำลาอย่างนั้นแหละ พอชาวบ้านรู้ว่า หลวงพ่อจงท่านละสังขารแล้วเท่านั้น ก็พากันร้องไห้ระงม ฮือออกันเข้าไปยื้อแย่งฉีกจีวรกันใหญ่ พอตอนเช้า ก็มีคนแห่กันมาฉีกจีวร จนต้องเปลี่ยนใหม่ไม่รู้กี่ชุดต่อกี่ชุด แม้แต่สายสิญจน์ที่โยงจากศพก็แย่งกัน บางคนเอาขี้มิ้นทามือทาเท้า พิมพ์ลงผ้ากัน จนมือจนเท้าของหลวงพ่อเหลืองไปหมด บางคนถอนเล็บออกจากนิ้วมือนิ้วเท้า ยังมีเลือดแดงๆติดอยู่เลย มีอยู่รายหนึ่ง ถึงกับตัดนิ้วมือของท่านไป ปัจจุบันยังใช้ติดตัวอยู่ ก็คนพื้นที่นั่นแหละ ไปถามคนที่นั่นรู้จักชื่อกันทั้งนั้น ดูความศรัทธาที่พวกเขามีต่อท่านสิ แม้แต่ตายแล้วสังขารยังถูกรบกวนไม่มีที่สิ้นสุด สมกับที่ท่านเคยบอกฉันว่า ฉันเกิดมาเพื่อใช้หนี้ชาวบ้านเขาจริงๆหลวงพ่อจง ถึงแก่การมรณภาพ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยแปด เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาที รวมสิริอายุ เก้าสิบสาม ปี